สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มากล้วยสุกคาเครือพร้อมพี่น้อง มื้อนี้สองเครือเด้อ ป้าอรก็มาเบิดเครือเลยพ่อพี่น้องสุกคาเครือ กระซับแบ่งให้ลูกสาวคนโตนี่เครือหนึ่งเด้อพ่อพี่น้อง สุกคักอันนี้จนง่อมแล้ว ป้าอรก็แบ่ง จังซี่กับป้าอรก็ไปให้ไก่กินเนาะ ก็พอกินได้อยู่เด้อพ่อพี่น้องหวานหวานแหม กล้วยสุกคาเครือ หวานคักหวานแน่ วันนี้เมนูนะคะต้มกบ ต้มกบสิป่นใส่หน่อไม้ดองเด้อพ่อพี่น้อง สิมีมะเขือพร้อมเนาะ ต้มสุกแล้วเด้อป้าอรก็สิมาป่นพ่อแม่พี่น้อง มะเขือมะเขือ ก็สิมีสามอย่างหน่อไม้ดองแล้วก็ มะเขือแล้วก็กบ พริกจี่นะคะคุณ FC จี้พริกตำใส่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้โชว์ฝีมือเด้อ แจ่วมะเขือใส่กบ ใส่หน่อไม้ดองพร้อม อันนี้เป็นสูตรป้าอร พริกคั่วหมดป้าอรก็จามจามพริกแล้วก็จี่ ตำพริกเสร็จแล้วก็ตำกบ ตำกบนะคะพ่อแม่พี่น้อง กบกบกบ นี่ปู่พองย่าภาเพิ่นอยากกิน ซุปกบ ใส่หน่อไม้ดองใส่มะเขือ นี่นะคะ กบสองตัว ลงครกแล้ว โขลกให้ละเอียด ละเอียดแล้วก็เอา มะเขือลง ค่ำมาแล้วยุงก็หลายพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ตกตี 4 ฮอดบ่าย 3 โมงมื้อนี้ พายุเข้านะคะ คุณ FC เอ้ย ป้าอรเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่นะคะ เหนียนมะเขือ ก็โขลกมะเขือให้ละเอียด แล้วก็จะเอาหน่อไม้ลงนะคะ ทีนี้ หน่อไม้ดอง เพราะว่าต้มหน่อไม้ดองใส่ด้วย นี่นะคะ ก็มีหัวตะไคร้ด้วย ก็เอาแยกออกนะ แยกออกนะคะ ตะไคร้แยกออกเลย เพราะว่าต้มใส่กับกบ นี่นะคะ ยวบๆใส่กันเลย จะเป็นแจ่ว นี่ก็หอมนะคะ ป้าอรซอยไว้แล้ว หอมหอม ก็มีขิงนะคะ ใบขิงแล้วก็ ผักแพวเนาะ เขาเรียกผักแพว คนไทยเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ คนลาวเรียกผักแพว เดี๋ยวป้าอรพามาดูใกล้ๆนะคะ หน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะ หน้าตา ตำกบใส่มะเขือแล้วก็หน่อไม้ดอง ก็ประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาเด้อมาเด้อเตรียมกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงนำปู่พองย่าภาเด้อย่าภาลุยแล้ว มันก็ขั่วแมงเม่าเด้อ ลวกผักพร้อมพุ่นนะ แกงเห็ดอันนี้ ผสมผักอันนั้น
สมผักแป้น
สมผักแป้นมาเด้อมาเด้อย่าภาม่วนแล้ว
มาเด้อแอตตี้เอ้ย กินข้าวกับป่นกบ ตำใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บหลาย จะเฮ็ดจั่งใดอึดแนวกิน
มันน่ะหมากแตงก็ได้ สดๆ หมากถั่วพร้อม ปู่พองยังบ่ทันได้ลงมา ยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ธุรกิจเราหลายพ่อใหญ่ จักหน่อยแล้วก็ลงมาแหละ มาเด้อ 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 โอ้ย ป้าอรกินขั่วแมงเม่าถ่าก่อน ขั่วแมงเม่านี่แซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็จะหูหนักอยู่เด้
ย่าภาว่าปู่พองว่าหูหนักว่าซั่น เราบ่ได้ยินอีหลีนั่นแหละ ฮ้องใส่เราอีกนี่หั่น ปู่อิ่มแล้วนะคะ
แกงหน่อไม้
ไปแล้ว ปู่อิ่มแล้ว ไปกินน้ำแล้ว
ผักสลัดพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายหวาน
บ่ ลวกนี่บ่แม่ ผักสลัดว่าซั่นว่า กินกับป่น
โอ้ย ข้าวไว้ก็
มันเข้ากันดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักสลัดว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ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  ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ